ความเจริญผาสุกและความตั้งมั่นของบ้านเมืองเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดที่บุคคลพึงรำลึกและพึงประสงค์ความเจริญมั่นคงนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยผู้ปฏิบัติบริหารงานของชาติทุกฝ่ายมุ่งที่จะปฏิบัติภาระหน้าที่ของตนให้เต็มกำลังด้วยสติความรู้ตัวด้วยปัญญาความรู้คิดและด้วยความสุจริตจริงใจ โดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมยิ่งกว่าส่วนอื่น พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คำขวัญจังหวัดกาฬสินธุ์ พระองค์ดำลือลื่นเมืองฟ้าแดดสูงยาว โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมโพไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี โรงเรียนบ้านนาโคพัฒนากรปกลางอุปถัมภ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 24 โรงเรียนบ้านนาโคพัฒนากรปกลางอุปถัมภ์ตั้งอยู่เลขที่ 272 หมู่ 2 ตำบลนาโค อำเภอนาโค จังหวัดกาฬสินธุ์ อีเมล nakhopat@hotmail.com เว็บไซต์ nakhopat.ac.th ตราประจำโรงเรียน รูปฟันเฟือง มือ ต้นไม้ สีประจำโรงเรียน น้ำเงินชมพู อักษรย่อ นคพ.โรงเรียนของชุมชน ยิ้มไหว้ทักทาย ใช้วิถีพอเพียง ปรัชญา ทันโตเศโธมนุษเสสุ ผู้ฝึกตนได้เป็นผู้เจริญ ประวัติความเป็นมา 17 พฤษภาคม 2515 เปิดสอนครั้งแรก โดยเป็นสาขาของโรงเรียนบัวขาว อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ 22 พฤษภาคม 2516 ได้รับประกาศจัดตั้งเป็นเอกเทศ โดยมีนายพูนศักดิ์โคกลือชา ดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรก 28 พฤศจิกายน 2519 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เสด็จเยี่ยมพระสกนิกรชาวอำเภอเขาวงและอำเภอนาคู ณ โรงเรียนบ้านนาคูพัฒนากรปกลางอุปถัมภ์ พร้อมได้ลงลายพระหัตถ์ไว้ในสมุดบันทึกของโรงเรียน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงยิ่งแก่พวกเรา ทำเนียบผู้บริหารโรงเรียน พ.ศ. 2515 ถึง 2524 นายพูนศักดิ์โคกลือชา พ.ศ. 2524 ถึง 2526 นายพจน์จงสมชัย พ.ศ. 2526 ถึง 2533 นายปรีชาคำภักดี พ.ศ. 2533 ถึง 2535 นายวานิชติชาวัน พ.ศ. 2535 ถึง 2536 นายสมานปัญญา พ.ศ. 2536 ถึง 2540 นายประมาณพลเฉลียว พ.ศ. 2540 ถึง 2544 นายธำรงจิตระวัง พ.ศ. 2544 ถึง 2549 นายใบชัยศรี พ.ศ. 2549 ถึง 2553 นางบุญหนาบุญเรือง 2553 ถึงปัจจุบัน นายเรืองศักดิ์โพล่า นายอรุณวรรณทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการ นางวัฒนากุลเกลี้ยง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางประภัสศรีทรังสี รักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานงบประมาณ นายองค์อาจแสนมาโนชรักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายสมพศตรัสศรีรักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล ในประเทศชาตินี้มีคนที่สุจริตและมีคนที่ทุจริต ถ้าคนที่สุจริตซึ่งมีมากไม่สามารถที่จะป้องกันตัวจากทุจริตชน ก็ทำให้ประเทศชาติล่มจม พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 21 ตุลาคมพุทธศักราช 2540 จากพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ดำรัสไว้เบื้องต้น โรงเรียนบ้านนาโคพัฒนากรปกลางอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝัน ซึ่งผ่านการรับรองจากการประเมินรอบ 3 ของสมศ.ได้นำพระราชดำรัสมาเพื่อเป็นหลักในการพัฒนาโรงเรียน เพื่อให้นักเรียน เยาวชน ครู ตลอดทั้งผู้ปกครองและชุมชน ได้ปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ให้เป็นผู้ที่รักชาติให้ถูกทาง โดยเฉพาะเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต หากทุกคนเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตแล้ว เราก็จะสามารถที่จะป้องกันต่อต้านทุจริตชนได้ แล้วก็จะทำให้ชาติของเราไม่ล่มจม ในเรื่องความรักชาติให้ถูกทาง วิธีสร้างนิสัย ความสำนึกและการกระทำในเรื่องความรักชาติให้ถูกทางนำไปสู่การสร้างค่านิยม และการประพฤติปฏิบัติในความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นกับนักเรียน เยาวชน ครู ผู้ปกครอง และชุมชนนั้น โรงเรียนได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากถือเป็นวาระของโรงเรียนที่จะต้องสร้างและพัฒนาโดยได้สร้างความตระหนักอยู่เสมอให้ทุกคนเข้าใจ และทราบถึงบทบาทและหน้าที่ของตนเองและการประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองที่ดีได้อยู่เสมอให้เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยและวิถีพอเพียงรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงมีส่วนร่วมในการคิดการทำและการแก้ไขปัญหารู้สร้างองค์ความรู้และกระบวนการเรียนรู้สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ร่วมกันและที่สำคัญทุกคนต้องร่วมกันต้านการทุจริตปลูกจิตสำนึกในการรักชาติให้ถูกทาง สร้างเสริมความซื่อสัตย์สุจริตสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาและชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป เหมือนบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ได้พระราชนิพนธ์ไว้ว่า สุจริตคือเกราะกำบังได้ วิทยาเปรียบด้วยกำลังเหมาะ สุจริตคือเกราะกำบังได้ ปัญญาคืออาวุธยุทธวิชัย สติไซคุ้มพลยุทธนา ดังนั้นโรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ทุกคนเกิดความรักชาติถูกทางสร้างเสริมความสุจริตและสนับสนุนส่งเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษาและชุมชนให้ยั่งยืนต่อไป
จะอยากดี มีหรือจน
วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนเยาวชนครูผู้ปกครองและชุมชนทุกคนมีความสำนึกในความเป็นไทยมีจิตสาธารณะอยู่อย่างพอเพียงเพื่อให้นักเรียนเยาวชนครูผู้ปกครองและชุมชนทุกคนรักชาติถูกทางสร้างเสริมความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อให้นักเรียนเยาวชนครูผู้ปกครองและชุมชนทุกคนร่วมใจพิทักษ์รักชาติจากภัยทุจริตเพื่อสร้างองค์ความรู้แห่งการเรียนรู้ที่มีระบบงานและวิถีพอเพียงที่มีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคมพหุวัฒนธรรมเพื่อให้โรงเรียนและชุมชนมีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสร้างทัศนคติค่านิยมในความซื่อสัตย์สุจริตและป้องกันปราบปรามยาเสพติดในสถานศึกษา กิจกรรมที่นำไปสู่การปลูกฝังจิตสำนึกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ซึ่งเป็นความดีต่อส่วนรวม5ประการได้แก่ ความซื่อสัตย์สุจริต การมีจิตสาธารณะ ความเป็นธรรมทางสังคม กระทำอย่างรับผิดชอบ และเป็นอยู่อย่างพอเพียง เพื่อสร้างนิสัยให้ผู้เรียนรักความถูกต้องและความเป็นธรรม เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันต่อปัญหาทุจริตคอร์รัปชันไม่ทุจริตไม่โกงไม่ยอมรับและรังเกียจพฤติกรรมทุจริตและการโกงทุกรูปแบบ
พัฒนาเชิดชูอยู่ข้างหลัง กรปกลางอุปถัมภ์เป็นพลัง